ยานอวกาศขนาดยักษ์ได้ตกลงมาบนโลก ใกล้ๆกับวัดป่าดุกในที่สุดข้าก็มาถึงโลกมนุษย์แล้ว ในโลกนี้แหละ ข้าจะยึดครองโลกให้ได้ฮ่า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 ต้องหาร่างหลักในการยึดร่างก่อนเฮ้ยในระหว่างยักษ์ที่กำลังเดินทางไปบ้านป่าได้พบกับสัตว์ประหลาดเฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเหมือนเห็บหมาเว้ยปัดออกไป ไปไปไปไหนก็ไปไปชิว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 นี่นะมันตัวอะไรวะนะดำอึดลึดแล้วก็มันมีเมือกเหนียวเหนียวด้วยเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเข้าท่อน้ำไปแล้วเว้ยเฮ้ยในขณะที่เห็บหมา ได้ลงท่อระบายน้ำ ในทันใดนั้นเอง นอชอแมวก็ได้อาบน้ำอยู่โอ้ยชื่นใจจริงๆนี่อาบน้ำไหมเนี่ยเฮ้ยวิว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 เฮ้ยอาบน้ำดีมันสดชื่นจริงๆเลยอาบน้ำเย็นจังเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยน้ำเป็นไรไม่ไล่วะเนี่ยเฮ้ยเป็นไรวะระหว่างที่นอชอแมวกำลังอาบน้ำอยู่ ปิงหมา ได้กระโดดเกาะเข้าใส่หน้านอชอแมวในทันทีโอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยเกาะหัวขานี่แล้วก็เอาไม่ออกโอ้ยเกาะหัวเจ็บจังเลยโว้ยเฮ้ยโอ้ยหมาได้เข้ายึดร่างกายของนอชอแมวทำให้นอชอแมวมีพละกำลังที่เหนือมนุษย์และกระโดดออกไปนอกเรือนจำในทันทีเฮ้ยนี่แกมาดูร่องรอยตรงนี้ที่กำแพงมันทำไมทะลุอย่างนั้นวะเฮ้ยเฮ้ยรีบไปบอกพัสดีดิมีนักโทษหลบหนีเว้ยเฮ้ยไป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 บอกพัสดีด่วนด่วนด่วนท่านนายพลครับท่านนายพลครับมีนักโทษหลบหนีครับท่านนายพล <laughs> เรื่องนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับข้ามนุษย์จะเป็นยังไงก็ไม่สนใจเฮ้ยนายพลพูดแปลกๆว่ะนายพลบูธ ก็โดนควบคุมแล้วตอนนี้โดยเห็บหมาอย่างเป็นทางการเฮ้ยพวกเองหามันให้เจอ รีบตามหามันด่วนด่วนรับทราบครับท่านนายพลครับเดี๋ยวผมจะหามันให้ครับขอให้พลิกแผ่นดินห้าเขาจะห้ามแกให้เจอให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปอนไอ้ปอนนี่ไงนี่ไงที่ข้าเล่าให้แกฟังอะไอเนี้ยไอไอที่ตัวเหมือนเห็บนี่เฮ้ยไอ้ปอนไอตัวดำๆเนี่ยเฮ้ยดูดิเออข้าเห็นแล้ว เราจะทำยังไงก็ดีวะไอ้ปอน ไปหาอาจารย์ไก่ดีกว่าอาจารย์ไก่นะจะมีวิธีช่วยเฮ้ยไอ้ไอ้ยักษ์ไปไปไป นายพลบุตรได้ทำการยึดพื้นที่เมืองและเขตชุมชนไว้เพื่อที่จะสร้างรัง ในการพัฒนาตัวอ่อน เห็บหมา เท่านี้ข้าก็จะได้ยึดของโลกแล้วโว้ย อาจารย์ใกล้ครับอาจารย์ใกล้ครับไอ้นั่นมันอะไรครับนะยึกยึกยือยือดำดำปื๊ดปื๊ดนะครับเป็นเห็บหมาจากต่างดาวมันจะเกาะกิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกมันกินร่างกายมนุษย์เข้าไปมนุษย์ก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญนะมันจะวางไข่ด้วยนะเพราะว่าเห็บอะมันมีไข่เป็นร้อยร้อยตัวเลยนะอาจารย์ใกล้มีวิธีป้าปะครับอาจารย์ใกล้นี่ก็ไม่ยักให้แกไปเอาสาวอุบลมาแค่นั้นแหละไอ้สาวอุบลเนี่ยมันหมายความว่ายังไงแล้วอาจารย์ใกล้สาวอุบลสู้ๆอวบๆเลยอาจารย์ใกล้โอ้อายักษ์ไอ้บอล อะไรที่ไหนละสี่สิบดีกรีนี่ไงอ๋อนึกว่าสาวอุบล ข่าวสวยห้อยใหญ่โอ้ยไม่ใช่นี่นะ นี่แหละ ไอ้ปอนไอ้ยักษ์ก็จะจัดการไอ้เห็บปรสิตนี้ได้ ไปจากนั้นเองเห็บยักษ์ก็ได้มาถึงโรงเรียนแล้วตอนนี้ฮ่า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 ในที่สุดข้าก็มาถึงจุดที่สูงที่สุดตรงนี้แหละ ที่ข้าจะส่งสัญญาณให้กับยานแม่ที่ไข่ของข้าจะได้ฟักเป็นตัวและทำลายโลกฮ่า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  stop ปุ
หยุด stop
stop ปุใครยอมแกทำอย่างนั้นวะเฮ้ยลงมาเดี๋ยวนี้ ไอ้กระป๋อมมาอาจารย์เห็บมาเห็บมาใครมาเรียกข้าไอ้กระป๋อมวะเฮ้ยเดี๋ยวข้าจะกลับกินให้หมดเลยบอลไอ้ยักษ์วิ่งโว้ยตัวใหญ่หัวเริ่มเทิมเลยเฮ้ยโว้ยวิ่ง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 อาจารย์ไก่ไม่เผามันเลยแล้วอาจารย์ไก่เผามันเลยเผาเผาอะไรละไอ้ยักษ์ไอ้ปอนสาวอุบลไม่พอโว้ยอบก่อนเร็ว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  อาจารย์ เตรียมมาไม่พอแล้วเนี่ยโอ้ยอาจารย์แล้วจะทำยังไงกันดีอาจารย์ทีเนี้ยเฮ้ยอาจารย์แอบลบเก่งแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยลบเก่งแท้นะเฮ้ย ห้องน้ำเพิ่งสร้างใหม่พังอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กระป๋อมไอ้กระป๋อมเก่งจริงแกก็ตามข้ามาสิเฮ้ยอาจารย์อาจารย์ไก่อาจารย์ไก่มีแผนหรืออาจารย์ไก่ฮะหรือพูดอย่างนั้นอะฮึอาจารย์ไก่แน่นอนข้ามีแผนแล้วไอ้ยักษ์ไอ้ปอนข้ามีแผนแล้วแผนเด็ดด้วยแล้วทำไมแกวิ่งซี่ข้าอย่างนั้นวะไอ้ยักษ์ วิ่งซองข้าไม่ได้แล้วตอนเนี้ยดูสถานการณ์ด้วยโอ้ยสี่คูณร้อยสี่คูณร้อยอาจารย์แต่อาจารย์ถ้าเราจัดการในตัวเนี้ยเมืองก็จะสงบสุขใช่ไหมอาจารย์ ดูแล้วไอ้ปอนไอ้ยักษ์ข้างหน้านั่นไงแผนของข้าอาจารย์นี่นี่เสื้อปะจระเข้นะครับอาจารย์มันไม่ใช่จระเข้นะอันนี้มันสัตว์ประหลาดหมู่เว้ยผมเห็นแล้วครับอาจารย์ แต่แกสองคนนะเตรียมพร้อมไว้ให้ดีสาวอุบลนะจะได้ใช้แล้วเว้ยเฮ้ย ข้าเจอแกแล้วแต่ว่าทำไมแกมันไม่เหมือนข้าวมาเนี่ยเฮ้ยแล้วอย่างนี้จะส่งสัญญาณยังไงวะเฮ้ยตอนนี้แหละไอ้ปอนไอ้ยักษ์รอให้มันเอาหัวชนกันข้าจะได้เอาสาวอุบล จัดการมันเว้ยอาจารย์ไก่มันก็พูดง่ายเนาะอาจารย์ไม่ได้ทำเองนี่อาจารย์ไก่ เฮ้ยไอ้กระป๋อมไอ้กระป๋อมไอ้หมูปิ้งไอ้หมูปิ้งทางนี้โว้ยทางนี้โว้ยตามมาโว้ยเฮ้ย ทางนี้มาไอ้ยักษ์ไอ้ปอนล่อมาล่อมา อันนี้แหละสาวอุบลไปเลยปอมไอ้หมูปิ้งทางนี้โว้ยสาวอุบลรับไป อะไรวะสาวอุบลอ้อ สัตว์ประหลาดก็โดนไฟเผาตายในทันที แล้วโลกก็สงบสุขอีกครั้งหนึ่งคุณที่รับชมรับฟังครับ